เพชรทวีชัย คู่นี้ สี่พัน คู่ต่อไป หกพัน คู่ปิดท้ายน่าจะ หมื่นสี่พันสี่ร้อย
ครับ ตั้งให้เป็นวันเสาร์ครับมามาดูกันต่อครับ เพชรแหลมสิงห์เพชรทวีชัยเพชรโตเพชรเพชรตัดเพชร
สามยกกันสี่พันครับ มาเลย
ทีมงานเพชรวัดโชคนะครับ ทางด้านเพชรทวีชัย
สองร่องสองร่อง สองร่องเนี่ยมือมือเนี่ยนี่
เอาละครับ ทีมงานอ้วนปากน้ำ
สอง สองร่องสองร้อย ร่องสองร้อย เอาเอาเอาแดงโต้บ่ ให้คอยเลือกนี่เจ้ผู้ร่อง
สี่พันบาทนะครับ สี่พันบาทนะจ๊ะอย่าลืม
บ่ให้เลือกแน่ผู้ร่องอะนะ ว่าให้เลือกเลยว่ายาวนี่ ร่องสองร้อยเด้อร่องสองร้อย เอาสามสองสามสองเอ้ยเดี๋ยวให้ผู้สองหนึ่งออกนี่ที่ล่ะ ผู้อาจารย์ผู้สองหนึ่งไม่ออกเลยเนาะ ก่อนไป
เอาละครับทีมงานอ้วนปากน้ำตัดได้แล้ว แหม ไม่เข่านะครับ เพชรแหลมสิงห์พักสักครู่ก่อนครับ
นี่คือเพชรแหลมสิงห์อ้วนปากหนามนะคะแต่น้ำเงินก็เพชรทวีชัยสิทธิ์หมอตาล คู่ต่อไปยิ้มสยามเอไก่สด เจอกับสงกรานต์เล็กป๋าแสนสั่งลุยไปกับ หกพัน แล้วก็คู่ปิดท้าย ซุปเปอร์อาร์มสิทธิ์คอมมานโดเจอกับน้องอาร์มสิทธิ์วรจักร ไปกับ หมื่นสี่พันสี่ร้อย
อาจารย์ปรีชาฝากย้ำอีกครั้งนะครับเสาร์ยี่สิบแปดตุลาคมนี้ครับเตรียมมวยที่บ้านขามใหญ่นะครับเสือวรจักรกำนันถวิลพันกว้างครับ ชกสิบสองพฤศจิกายนครับ
ครับ
อ่า
สิบสองธันวาคม
ท่านเขียนมาพฤศจิกานะครับ
เขาพิษดูไหนเสียเงินไหน
เปรียบมวยอีกอันหนึ่งก็อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะครับ ชกสองธันวาครับอาจารย์สมใจปันไผ่นะครับเป็นบุญใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็เปรียบมวยวันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนนะครับสว่างน้องเสือครับขี้เหล็กชกเก้าธันวาคมนะครับ
ครับ
เสียต้นสรศักดิ์มุสิกสารครับ
อ่าแล้วก็โซนวารินชำราบนะคะครูอินคำเจริญเสียวัดก็ฝากหน่อยบุญกฐินบุญกฐิน เปรียบ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเช่นกันใกล้โซนไหนไปโซนนั้นบ้านโคกดอนพึ่ง ยี่สิบแปด ตุลา
เออ
บ้านโคกดอนพึ่งวารินชก ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาครูอินเสียวัดฝากมาบุญกฐินค่ะ ยกสอง
จะเทจะทิ้งไปเลย เพชรแหลมสิงห์
ยกสอง
ไม่จะตัดสินดียังแพ้น้ำเงินอยู่นะมวยเนี่ย อนาคตได้มวย เอ้ยมากันมากัน
เอาเอา ต่อยกันเลย
โอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุดอ้วนปากหนังอ้วนปากหนัง จับขาจับขาโอ้โห
เพชรแหลมสิงห์เพชรทวีชัย
เพชรทวีชัยโดนจับขาเอาคืน เอาละครับ อ้าวชัยนรงค์ใจตรง เพชรทวีชัยที
เพชรแหลมสิงห์เพชรทวีชัย
เพชรแหลมสิงห์เข้าไปกระแทกหมัดต่อย
ยกสองสามยกนะ
ตีเข่าโอ้โหเพชรแหลมสิงห์ เพชรแหลมสิงห์ตี เพชรทวีชัยก็โต้มา ไม่ยอมติดหนี้ไม่ยอมติดหนี้คุณมายังไงผมคืนอย่างนั้น อ้าวมวยเข่านะเพชรแหลมสิงห์
เพชรเจอเพชรเพชรเจอเพชร
อ่า
เพชรแหลมสิงห์เพชรทวีชัย ยกสอง
เตะเข้าทุกเม็ดเลยนะ โอ้โหดูดิ
สองยกผ่านไป
อ้าวอย่าลืมนะครับ ยี่สิบแปดตุลาเปรียบที่ขามใหญ่ชก สิบสองธันวานะครับอาจารย์ปรีชาแจ้งมา เสี่ยววรจักรหนองเม็กกำนันทวินพันกว้าง
อย่าบอกกันเว้ยเอาเปรียบเขา
แล้วก็อาทิตย์ ยี่สิบเก้า ครับทุ่งขุนใหญ่ครับอาจารย์สุแก้วสถานชก สองธันวาคม แล้วก็อีกวันหนึ่งครับที่ชวนไปเปรียบมวย
เนี่ยมึงนี่
วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนนะครับ บ้านสว่างหนองเสือครับต้นสรศักดิ์วสุประสาน ชก เก้า ธันวานะครับ
ตามนั้นนะคะ
สรุปแล้วก็มีชก สอง ธันวา เก้า ธันวา และ สิบสอง ธันวาครับ
หาร่องหาร่อง หาร่องหาร่อง
พรุ่งนี้ก็บ้านจิกลุ่มนะครับผู้ใหญ่จอยจิกลุ่มนะไปเปรียบมวยกัน ก็ยังเป็นโหมดของช่วงปิดเทอมวันหยุดอยู่ ผู้ใหญ่จอยก็ชกยี่สิบเก้าพฤศจิกาเปรียบมวยพรุ่งนี้พรุ่งนี้
สี่ร่องสี่ร่องสี่ร่อง
ศึกเพชรจิกลุ่มอันลือลั่นของผู้ใหญ่จอยกลับมาอีกครั้ง
ครับ
สี่สี่ สี่ร่องเลยเดียว
กลับมาในรอบหลายสิบปีเหมือนกันนะครับนี่ เพชรจิกลุ่ม
เสียแหก็ฝากมานะห้าพฤศจิกาเปรียบห้าพฤศจิกาเปรียบบ้านขามบ้านขามชก
ออกแข่งเงี้ยออกแข่งเงี้ย
สามสิบ พฤศจิกาโดยเสียพระเดชสะแก้วเอา เสียแหครับ ยกสุดท้าย
เสียแห
ใจกดอะไรเนี่ย ยกสุดท้ายเพชรแหลมสิงห์เพชรทวีชัย
เพชรเจอเพชรเพชรเจอเพชร
ออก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  เออ ออกเออ
สุดท้ายยกสุดท้าย
เอ๊ะแทงมาแทงหน่อยแทง
เพชรแหลมสิงห์เพชรทวีชัย
ออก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 เงี้ยออกเงี้ยออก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  ลงเออ ออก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 
ยกสุดท้ายแล้วตอนนี้
เออ ออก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 
เพชรแหลมสิงห์บ้านปากน้ำแดง
มวยมวยครับ
เอาเอาบอกออกเงี้ย
คุณ
มวยไทย
ชัยสิทธิ์หมอตามน้ำเงิน
เฮ้ย ออกเงี้ย
อ่า
ออกออกเงี้ย
เอาอ้วนปากน้ำกับ
ออกออกออก
เพชรทวีชัย
ออกออกออก ออกออกเข้ม
อ้วนปากน้ำสิทธิ์หมอตาม
ออกออก ออก
ใครจะได้รับการชูมือ
ออกออก
ยกสุดท้ายแล้ว
รอแป๊บนึงค่ะ
รอผลอย่างเป็นทางการ แพ้ชนะเงินทองจ่ายกันความสัมพันธ์เหมือนเดิม
น้ำเงิน
และแล้วคำตอบสุดท้ายผู้ชนะได้แก่ แหลมสิงห์อ้วนปากน้ำ เป็นกำลังใจให้กับเพชรทวีชัยสิทธิ์หมอตามด้วย
ยินดีด้วยค่ะ